สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ พ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็แดดออกแล้ว แดดออกแล้ว อากาศเย็นๆ หนาวๆ เนาะ วันนี้ก็น้องน้ำเพิ่นเมือบ้านใหม่พี่น้อง เมือดอง งานดองหมู่เพิ่นนะ <coughs> เฮาก็เลยอยู่กับธันวาน้อย กับท่านเนยน้อยก็มาแล้ว กับเฒ่าแม่ก็มาแล้ว ปล่อยงัว <coughs> ธันวาน้อยก็ไปเบิ่ง <laughs> อันนี้ก็เตาเฒ่าแม่เพิ่นปิดแล้วแหละ จักสิได้จักสอบ <coughs> ปล่อยงัวพี่น้องเอ้ย <coughs> ในใจส่งมา สบายดีเด้อพี่น้อง
หนาวแฮง
สบายดีป้าลุง สบายดีลูก
สบายดีลูก
ถือ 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 ถือก่อน ถือก่อน ถือก่อน
ถือแนวใด
สบายดี ถื
ไปกินนม สบายดีแล้ว สบายดี
<laughs> ข่อยบ่สน มายัง มายัง
บ่ได้สนหยังเลย บ่ได้เบิ่งซ้ำ นั่นๆๆ
<coughs> งัว งัว
ไป กินถึงว่าเอาคุณเย็นแหละ มันจะซ้ำเสียว่ามันดีกว่า ว่าตัวบ่ได้ใส่ ตัวนุ่มๆ นะเขาบ่ได้ใส่ เขาบ่ใส่นอนมาเนาะ ไปเอามาใส่เก็บปะ หนาว
เย็นจ่อยๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่ได้ปิด ตื่นมามันก็ไหลเองมัน บ่ได้ลืมบ่ปิด
บ่ได้ลืม
ก็คือว่าเขาบ่ปิดอยู่แล้ว
ของเขาบ่มี เปิดไว้อยู่เบิดปี ยามแดดก็ไหล บ่แดดก็บ่ไหล
บ่ได้ปิดหยัง บ่แดดมันก็ไหลเองมัน
หนาวๆ พี่น้องเอ้ย ยามเช้า <coughs> เย็นจ่อยๆ เลย
ไปแต่เดิกอีหลีใส่น้ำ
6 โมงปลาย
ลงระวังมา นอนนะบัดไหนอะ
เข้าสวนก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็บกลงหลายเติบแล้ว <coughs> พาน้องพิงแดดเด้อ หนาว เบิ่งข้าวโพดก่อน เอาแล้ว สวนลืมปิดเด้เนาะ ข้าวโพดพี่น้องเอ้ย เย็นจ้อยๆ เป็ดก็ยังหนาวว่าแต่คน จนบ่อยากเล่นเอาน้ำ เป็ดก็พากันหนีขึ้นเบิดละ <coughs> ไก่น้อยก็หนาว แสงแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย อุ่นๆ มาแน่ มื้อนี้ก็ได้ ซาขาก็ขึ้นมา เฮ็ดหยังเด้อ กินข้าวบัดนี้ เบิ่งน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาแล้วน้ำไหลเลย จัดจ้าดละ <coughs> เฮ้ย เอ้ยจ้า ขี่รถแล้ว หาเกิบให้น้องไป ให้น้องย่าง ใสแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ ว่าแต่น้ำลงมาแล้วใสแล้ว เพราะเฮาจูบมันเบิดเด้ มื้อนี้ก็อาจจะได้ฮอดเคิ่งหนองพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณ 5 มื้อหรือประมาณ 6 มื้ออาจสิเต็มหนองได้ ว่าตอนนี้น้ำใสแล้ว แถวขอบก็ยังฮกอยู่ เดี๋ยวให้ลมเปลี่ยนทิศจั่งสิจูดให้มันแปน เพราะว่าให้ถาง ถางบ่ไหวดอกพี่น้อง มันฮกกะดอก ถ้าลมเปลี่ยนทิศจั่งสิจูด อันนี้มันยังลมแฮงอยู่ ใส่เกิบน้องใส่ให้แล้ว
<coughs>
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุ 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 สวัสดีครับ เฮ้ย หมวกก็บ่มีบ่เดี๋ยวนี้
มาใส่เกิบให้ก่อน
ใส่หมวกเด้อ
ใส่ละเกิบ
เออ ใส่หมวกให้แล้วว่ะ โอเค
หัดสุดนะเอ้ย
หมอเริ่มอยากใส่หมวกเลยเด้
มันใหญ่ขึ้น
เอารถมาให้น้องยู้เล่นไป
บาย เอารถมา
ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อน เบิ่ง หัดขึ้น เออ
ยืนได้เลยบัดนี้
ยืน เออ
โย่
บ่ยืน
รถไปหามาแล้ว รถหามาแล้ว ยู้ ยู้ ยู้รถ ยู้รถ
ยู้รถแล้ว
เอาส่งลง
ยู้ โอ้ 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 โอ้
ข้าวก็ดี
เลี้ยว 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 ตื่นมาก็ออกกำลังกายเลย เออ ไป ยู้ ยู้ไป ยู้ ยู้ไปเลยป้าลุงเอ้ย ไปเลย โค้งไปเลย หอบเลย ไป ยู้ไปลูก ยู้ไป ไปแล้ว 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 ยังแข็งแรง ยู้ไปเลย ยู้ไปเลยพี่น้อง ไป ยู้ไปลูก ยู้ไป ยู้ไปเร็วๆ ยู้ไปปุ๊ ยู้ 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 เออ ไป เลี้ยว เลี้ยวให้น้องหน่อยหน่อย เอา เอา เข้าผาแล้ว เข้าผาแล้ว
เองอีหลีได้
ไอ้อีหลีอยู่แล้ว ยู้เอง ไป ยู้ไปลูก ยู้ไป
เอานี่ไป ยู้ไป
เชิญนะ เออ คนอยากให้ยู้อันนี้
บ่ ยู้ ยู้
ออกกำลังกายสิ
ยู้เร็ว ยู้รถเร็ว ยู้รถเร็ว ไป
ไปซ่อน
ไป ยู้ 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 ไป ยู้ไป
โอ้ย ขี้ไก่หัวจู เหยียบจักนี่
<laughs>
เบิ่งกูเช็ดเอาก่อน เบิ่ง
ต้นไม้ โอ้ย ต้นไม้ยังชนอยู่นี่เลยนะ
ว่าคนขี่เว้ย คนห้ามเขาเลยนะ
โอ้ ย่างแล้วป้าลุงเอ้ย ธันวาน้อยหัดเดิน ออกกำลังกายตอนเช้า โอ้ โกโกโก อ่ะ อุ้มมานี่ เมื่อยย่างแล้ว <laughs> เบิดแฮงแล้ว เบิ่งเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเห็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ออกกะบ่หลายดอก เก็บมื้อละสองสามดอก สี่ห้าดอกปานนั้นน่ะ เบิดเสื้อแล้ว เก็บเอาไปใส่แกงเขียดเลย ออกบ่หลายเด้ เห็ดนี่พี่น้อง เห็ด แกงใส่เขียดน้อยก็ได้
เนี่ยคืนนี้สิกินได้จ้ะ
กินยัง
เห็ดน่ะ
เออ กินละ นี่พี่น้องเอ้ย น้องกระเบื้อพากันเล่นอยู่นี่แหละ พิงแดด อากาศหนาว อู้ ลูกโป่ง <laughs> โอ้ย เยอะๆๆๆ เอาสิ
บ่ถือจักอันเลย อาจารย์ นั่นๆๆ บ่เอาไปใส่ละ ไปเตรียมเป่าเลย
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายที่เข้ามาฮับชมเนาะ ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน